เข้าไปในเกม วันนี้โมรีวิวหรือ เกม arbs วันนี้ผมมารีวิวก็อดซิลล่า ร่างอะไรวะ เออ จะพูดไงดีเออ ก็อดซิลล่าร่างจำลองแล้วกันนะครับมานะผมเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อกี้เลยเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกัน ตัวแรกผมจะให้เป็น พี่โตนะ พี่โตตัวแรกของเราประจำเลย ชาแรงจริง ดู ดูที่คอที่ผมต่อคอมันได้มันสามารถก้มมาตีได้ไงเออ ข้อดีแต่ก้มตีได้ไม่มากนะนั่นแหละข้อเสีย ตาย โหพี่โตก็น่าจะ โหเกินไปเลยนะก็ต้องมาเจอกากอยผม ซากากอยผมนี่โหดมากตีทีนี่แรงโดโดโดรถ ขาที่เล็กนี่อึดมากเลยนะแต่ตีอย่างแรงเออ เออดูตีอย่างแรง ศึกนี้ใครชนะตัดสินไม่ได้เลยเออ โอเค น่าจะเป็นที่แน่ชัดว่ากากอยน่าจะแพ้ เฮ้ยเล็กทีเล็กเฮ้ยสูสีนะผมว่ากากอยชนะว่ะ ว่าไหม กา กากอยโหดกว่าแท้ๆนะเฮ้ย ทีเล็กก็ต้องชนะสิไม่ใช่ ผมว่าไม่น่าสวย เจอ มันเจอสปาร์ต้าผมอ่ะ เออ ผมโดนหลอกอีกแล้วแน่ผมได้ลบโหลดใหม่ ตอนที่กำลังล้างพื้นที่ ผมเลยต้องสร้างใหม่มาดีตัวนี้เลย โคตรเก่งอ่ะเขาบอกเลย เชื่อแต่ผมยังไม่ทำคลิปรีวิวเลยใช่ไหม เดี๋ยวผมว่าจะไปทำเฮ้ยเก่งอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยก็ซิล่าร่างจำลองนี่เก่งอยู่นะ ถ้าชนะนี่ได้ผมว่ามันเก่ง เพราะนี่เก่งมากเลย ก็ซิล่าร่างจำลอง <coughs> เกือบชนะสองตัวนั้นได้ก็โกงมากละ แต่นั้นเรา เราจะให้มันเจอเผ่าอินฟอร์นอลมาเจอกับ โกเลมลาวา ลุยโอ้ยตีอย่างแรงชุดเดียวนี้เกือบตาย แต่ข้อเสียมันจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากตี ตีไม่ถึงใช่ไหมนั่นแหละ ย่า ย่า เออโอ้ยสู้ยพวกเราตีมันเลยอืออืออือช่วยช่วย โอ้ยตีอย่างเบาเลยทำไมตีเบาเพราะว่ามันตายก็ซิล่าแอะตายเออ มันต้องหนึ่งหนึ่งกับโคซาล็อกชนะหรือเปล่าวะ เชี่ย หนึ่งหนึ่งกับโคซาล็อกเอ้ยชนะดิ ซาร่าสียามา ผมว่าผมจะต้องให้ผู้ช่วยกับมันอ่ะ ทุกคนว่าไหม เดี๋ยวผมจะให้ผู้ช่วยเอ๊ะให้มันสู้กับสเกิร์ตกันถ้าสู้ไม่ไหวผมจะให้ผู้ช่วย ชา แกเนี่ยเอ้ ข้าคือเผ่าอันดับสองที่โหดที่สุดในเกม เอ อาร์ บี เอส เดี๋ยว อ่า เออผมว่าต้องให้ผู้ช่วยไปละ มันเริ่มจะสู้ไม่ไหวแล้วนะ ผม ผู้ช่วยเป็นคนหรือเป็นอาวุธดี เป็นเป็นคนละกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างก่อนนะ นี่มาเลยมาเดี๋ยวผมลบก่อนนะว่าง โอเคมา อย่าลืมห่างอ่ะ หัวเลย นี่ นี่ผมว่ามันโหดเกินไป ที่ผมเอาอันนี้ดีกว่า มันจะโหดเกินไหมวะ ลูกน้องของกอซิลล่าเอ้ยผมไม่เอาลูกน้องดีกว่า ผมเอาเป็นตัวเลยมา แต่ตัวนี้ผมค่อยรีวิว เฮ้ยนี่ไงลูกน้องเอาตัวเล็ก นี่ลูกน้องพวกเราคือลูกน้องของท่านกอซิลล่า อ่ามาเจอกับตัวนี้มา อย่าแก๊งแรปเตอร์ เฮ้ยแก๊งปีศาจไดโนเสาร์มาอย่างโหดเลยนะตัวนี้แก๊งปีศาจไดโนเสาร์ เออเดี๋ยวคลิปหน้าผมรีวิวนะแก๊งปีศาจไดโนเสาร์เนี่ย ผมว่าความรู้สึกมันมันวิ่งไวดีเหมือนแรปเตอร์ เท่านั้น เราถึงไหนนะ เราถึงเผานี่โอเค ลำสีกำมอ ต่อไปข้าคือ ใช่คือลูกน้องแทบไม่ได้ช่วยอะไรนะแค่ช่วยกัดเฉยๆ อุ้ยอย่างโหด พวกเรากัดมัน เอาแม่งขิดมาโอ้ยขิดขิดขิดโดนขิดรัวๆเลย นาน ดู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 โอ้โหจะตายแล้ว โอ้ย อุ้ยชนะดิอืมผมว่าชนะละ โอ้ยแม่งแต่มันมีอีกตัวนี่หว่าเฟรดดี้คูเกอร์เพราะว่าแพ้ โหลูกน้องยังตัดจากการนี้ไม่ได้ตัวผมว่านานแต่ผมตัดเลยนะ โอเคนะ ถึงแบคิโลซอรัส ฉันมีลูกน้องที่เก่งกาจ เย้ โดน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  โดนเฟรดดี้เทอริโนซอรัสผมเรียกเฟรดดี้ตามไม่ข่อยนะ โดน เออ อ่า นี่กูแตก อร่อยเว้ย กัดกัด ชา กัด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 โอ้ยชิบหายอืม ยา แตกมาก เออเออให้รู้ซะว่าใครใหญ่ในทีมนี้ก็อดซิลล่าร่างแบบจำลอง โหยังโหดเลยก็อดซิลล่าร่างแบบจำลอง มานี้เผ่านี้บ้าง ปิรันยาพิชฆาตตัวนี้สามารถจัดการได้หลายศัตรูเลยแต่ผมไม่ค่อยมาเล่นในเผ่าป่าแล้วเพราะมันโกงมาก ไปพวกเราฉีกลากกระชากดึงมันเออเออว่าไปประกัดกูแล้วดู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 เลื่อนรถอย่างเร็วเลยถ้ามาไม่ฝูงเลยเดี๋ยวฉันจัดการเองยาฉีดโอ้โหฉีดแทบไม่โดน ยาก็ซิล่านี่ผมทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เฮ้ยพวกเรา มันมันจัดการพวกเราไปสักตัวแล้วเออยังเลย โอ้ยฉันไปช่วยพ่นลำแสง เออบิรันยากะนะมันต้องมาเจอเกือบ มูซาโซลัสตัวละครที่เก่งกาจพอสมควรเอาร่างนี้เลย ร่างที่โหดที่สุดในตอนนี้ อ้าอ่ะ เฮ้ยมันสามารถทำนั้นได้ด้วยเหรอ มันมันกัดบิดติติคอนด้วย กัดบิดเลยอ่ะเออ เรียกว่าติติคอนอ่ะ แล้วเขาเรียกว่าชิติคอนไหม อะไรวะถ้าไม่ตายเหมือนถ้าไม่ตายเออนั่นแหละ ต่อไปตัวนี้ที่มีสิทธิชนะมากมากที่สุดละโอ้ย เมกาโลดอน โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ แกนะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสู้กับฉัน คนอะไรวะสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกน้ำหรอก เมกาโลดอนจ้า ตายตาย ตาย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 เออ โอ้ตายเป็นหนึ่งคนเมกาโลดอนโคตรกากเลยพวก ต่อไป มันเจอตุ๊กแก ตุ๊กแก มันเจอตุ๊กแกตุ๊กแกมันทอดผมด้วยตัวเหียดเวลามันกัดแล้วมันปิ้นลอยได้ โอ้ยแหลกเลยพวกเรา โอ้ยจัดการให้ท่านโนโบอา มันคืองูปิ้งพวกเราจัดการมาเลย งูปิ้งอุ้ยจะเข้ ตุ๊กแกตุ๊กแกมาทำไม โหนี่ไม่ใช่เผาสัตว์เลื้อยคลานนะเนี่ยมันคือเผาตุ๊กแก เพราะมีตุ๊กแกเยอะมาก โหตุ๊กแก โอ้โห หัวหน้ากอซิลล่าไม่รู้จะจัดการทางไหนมีเยอะมาก ตาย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 ผมไปนะโอเค นานพอสมควรเลยที่ผมเล่นไปนะ โคตรนานละ ต่อไปเจออาคิลิส กับลูกน้องอีกมากมาย แล้วก็พลทหารมา แล้วก็โลมสักสองผมกว่า เนี่ยอย่าประมาทพวกนี้นะมันโหดมากผมให้ลงแค่สองตัวเพราะว่าเพราะดูถูกจากราคามันไม่ได้เลย มันไม่เป็นสายตัดสินอะ มีเลือดน้อยแลกกับ damage ที่เยอะเออ ครั้งเดียวนะมีเคสเพียงแค่ครั้งเดียว บึงเหมือนแลก damage กันอะเออ ไม่เหลือข้าคนเดียวไม่ใช่ หัวหน้าอาคิลิสเลยนะเว้ยชายที่แข็งแกร่งที่สุดในกรีกใช่ไหมวะ ก็ไม่รู้สิ โดนอ่ะอ้ากูฉีกกะลามันฉีกกะลาฉากเนื้อ อย่าโดน ตัวตัวอาคิลิสจะทำไง จะไหวหรือไม่มามาผมว่าตายตายหมัดใหญ่แล้วหมัดใจ ลูกน้องยังไม่ตายสักตัวเลยไอ้ม้ายังเหลือใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ นั่นม้าจริงปะแต่ผมปรับทีมผิดอ่ะ เออผมว่าปรับทีมผิดแหละดูมา อ้าว เดี๋ยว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  ก็ปรับทีมถูกนี่หว่าแต่ผมรู้สึกแหลกมากเลยนะ โคตรมากเลย สงสัยอันนี้มันมันเอาเยอะไม่ได้นะ เดี๋ยวเราก็เยอะเลยมา แมลงปิ้งย่าง เดี๋ยว เผานี้คือเผาที่วุ่นวายที่สุดเลย ตั้งแต่ที่เคยเจอมาพอมันมีแมลงก็จะบอกกูเกลียดแมลงเก้าสิบเหรียญถือว่าคุ้มอยู่นะกับตัวละครที่ได้ What? อย่าบอกนะโดนลำแสง แสดงว่าตัวแก้ทางก็คือตัวเลเซอร์ก็อดซิลล่า วิก็อดซิลล่าแบบจำลองแสดงว่านี่โหดมากเลยเหรอ ตายตายผมว่าเอออื้อเอ้ากลับทิ้งเลย เอา เย่ ชนะได้อย่างง่ายดายไม่ได้ง่ายดาย เผาในเสา โอ้โซรัสแกไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะ โหโดนกันโอ้ไม่เป็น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 ไงล่ะ ที่โหดที่สุดก็คือ เราทำได้แค่ฆ่าทีละตัวใช่ไหม จากที่พวกนั้นมันค่อยๆฆ่าเรา เพราะว่าลูกน้องนี่ไม่ค่อยได้เรื่องเลยแต่เป็นตัวถ่วงเวลาหัวหน้าได้อยู่นะ ใช่ไหมแล้วแล้วก็ มันก็ได้เรื่องอยู่นะมันมันตีมันมันเวลามันอยู่สี่ตัวมันโหดมากเลยเหมือนเป็นแก๊งอะ ใช่ไหมครับ ตัวนี้เกลียดมากอ่า จะตายไปซะ โอ้ยแม่งมันเหมือนกัน โอเค ผมหมั่นไส้ผมมันนะ พวกนี้เก่งมากใช่ไหม ถึงมันถึงถึงพวกมันจะแพ้ก็คือแต่ผมหมั่นไส้มาก แกล่ะ ยังไม่รู้จักความเจ็บปวดที่แท้จริง ถ้ามันเจอแก๊งเนี่ยผมว่ามันต้องร้องอ้าวเลยแหละ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า แก๊งแรปเตอร์สายป่วน มาดิแก๊งแรปเตอร์สายป่วนเออแล้วครับสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมไป